ห่วยได้หยังละเอามื้อเนี่ย
ได้ปลาไหลกับปลาไหล
เฮ้ยคือว่าสั่นเนาะบัดน่ะ
ปลาไหล
ผัดเผ็ด
ผัดเป็ด ปลาไหล
เฮ้ย โอ้ยบ่เป็นซีกนี่มื้อเนี่ย
น่าจะกินได้อยู่
บ่ผิดคันแล้วบ่เนาะบัดเนี่ยเนาะ คือรถผิดคันบ่เนาะบักนั่นเนาะ เอา
ลองเล่ลองเล่ก่อน
หือ
ตำเลยนะ
ลองเบิ่งบ่ครับลองเบิ่ง
นี่ลองเบิ้งลองลองลองเล่ลองเล่ลองเล่
ลองแล่ลองแล่ลองเบิ่ง เอาเอาใส่เลย หม้อเดือดแล้วเอ้ามื้อนี้บ่เป็นซีกดิมื้อน่ะ
นั่น
อืม มันคือบ่จวดเหรอ หม้อบ่ทันเดือด
ก็ทำไข่ไม่ดีแล้วอันนี้
บ่เป็นหยังถ้ามันเดือดถ้ามันเดือดเพิ่นว่าหยังพี่น้องเว้าทำไม
เดี๋ยวก็เดือดเดี๋ยวก็เดือด
บอกมาเด้อผู้ใดฮู้ ซีกบ่อยู่
มันเดือดแน่นอนเดือดแน่นอนครับ
หือ โอ้ย
อืม ง่ายเป็นนะน่ารักครับ
เอาเอาปลาไหลใส่ครับบัดน่ะปลาไหล
ปลาไหล
เอียนเนี่ย อืม
นี่ปลาไหลครับ
โอ้สื่อสารกันยากแค่ได้มื้อน่ะ เอาเอียนใส่ อืม
มายาก็ง่ายากับก็ง่ายา
อืม เอา เอาใส่ปลาไหลแล้วครับบัด มาครับบัด ใส่ ขิงกระชาย
โอเคใส่
ใบมะกรูด
ใส่กระจายก่อนนะเออใส่กระจายก่อนว่า
ใส่พร้อมกันเบิดเลยครับ
ใส่ปลามันเลยโอเค
อืม สื่อสารกันยากแน่พี่น้องมื้อน่ะ
เดี๋ยวอย่ามันเลือกกัน
อืมบ่เป็นซิกซิกบ่อยู่
อืม อันนี้ไม่ไก่ไม่ไก่ไม่เตรียมเลยนะครับนี่เปรี้ยวๆเลยครับ
อืม อ๋อขาดบ่ได้
ใส่จอนสองจอนนะ
เครื่องปรุงสูตรพิเศษ
อันนี้มาไม่กับเปิดพิเศษครับ
อืม อืม
อืม
อ่ะสุดท้าย กะเพรากับอิหยังกันเนาะพริกไทย
พริกพริกไต้กะเพรากับพริกไต้
พริกไทย อืม มื้อนี้ มื้อนี้บ่แม่นซิกเด้มื้อน่ะ พริกไทยใส่เลยครับ
ใส่เลยนะครับใส่ไปทีเดียวก็ใส่ทีเดียวไปเลย
อืม อืมบ่แม่นซิกมื้อน่ะ อืม
อ๋อมาแล้วมาแล้วครับ
อ่ะ signature อยู่หม่องเทนี่แหละครับบาดน่ะสุกแล้ว อืมแต่ว่าเพิ่น
สุกแล้วครับสุกแล้ว
เพิ่นบ่มี
แน่นอนครับ
เพิ่นบ่มีซิกให้เบิ่งเด้อ
อืม
หืมเอาเท
เฮ้ แล่คนครับพี่น้อง
อืม
บึ๊บผัดเป็ดป่าเลยแบบเก่งเก่ง
ผัดเผ็ดปลาไหลแบบเค็งเค็ง มื้อนี้บ่มีซิกครับมื้อน่ะ <laughs> มาแทนของแท้เลยน่ะ <laughs> มามาจากจังหวัดใดครับ
จังหวัดตรังครับ
อืมเพิ่น
คนใต้ครับคนเออคนใต้ไม่ใช่คนใต้ครับคนใต้
เออ
จังหวัด ตรัง
โอ้ยคักไปกว่าซิกอีกมื้อน่ะ ครั้งแรกในชีวิต
ไอ้นี่กลางแรงในชีวิตครับ ไม่เคยทำกับข้าวเป็นมาก่อน
อืม
แต่ผมว่าน่าจะทำได้ครั้งนี้เลยทำไอ้ไอ้กินก่อนเลย
เคยเคยเคยกินปลาไหลมาก่อนบ่
เคยกินครับ
แต่ว่าบ่เคยแบบนี้เลย
ไม่เคย แบบนี้ไม่เคยบ้านผมก็เก่ง กะตี
อืม
แต่ว่า น่าจะกินได้
ลอง
ลองก่อนนะ
ลองก่อนเอาเอาแบบเก่งๆเลย
ครับลองลองแบบเก่งๆเลยครับ ลองเลย ลองเลยครับ
อ่ะ อ่ะให้เพิ่นลองเบิ่งก่อนครับ
ผมลองก่อนผมลองก่อน
อืมเพอเพิ่นเป็นคนเฮ็ดนะ
ต้องให้คนเอ็ดตำก่อนจังหวะกินก่อนก็ต้องกินก่อนกันนั้น
<laughs> อืม
อืมบ้านครับ
อืม
โอ้ย โรย
อร่อย
ลองเลยลองเลย
แซ่บหลาย
มันเจ็บไล่นะแต่ว่ามันหอมโรย
ลองมึงครับ อืม
ปันปื้มมั้ง
แต่ว่าเพิ่นวางสิ <laughs> เพิ่นว่าไอ้อยู่บ้านเพิ่นน่ะต้องรสชาติที่จัดกว่านี้
จัดวันนี้กันครับ
อืม
จัดวันนี้มีกะทิเป็นแกงน้ำแต่ว่าผมก็ทำไมเป็น
อืม
ส่วนหมาความยายเปลือนทำไม <laughs> นี่ลองเล่เปลือยยักษ์วันนี้ยักษ์ป่ะเลย อืม
มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาหลายครับมื้อนี้ได้จัดให้แบบเก่งๆ บรรยากาศยามแลง แลงวันอาทิตย์อยู่อำเภอเพ็ญ
อืม อำเภอเป็นครับ
อืม
ได้เมียอีสานครับ
<laughs>
ต้องทำแบบอีสาน
อืม
กินหน่อยก่อน เม็ด
อืม
เป็ดไม้นี่เป็ดไม้นี่
เผ็ด
อืมเป็ด ป้องกับเป็ดกันป้องกับเป็ดกัน
เผ็ดหลาย อืม <laughs> เผ็ด อืม อืม มื้อนี้ผิวหน่อยบ่อยู่ครับ ซิกของแท้บ่อยู่ ผิวหน่อยเพิ่นไปขุดมัน
อืม
อืม กินร้อนๆเขาก็ฮ้อน บรรยากาศเกือบหกโมงแล้วครับมื้อนี้
ร้อนจริง
อืม
ก้าก็ร้อน บัดบัดป่าเลยก็ร้อน
อืม <laughs>
แต่ดีอากาศไม่ร้อนครับ ถ้าอากาศร้อนเรียบร้อย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเราไปตนซ้ายอยู่ แซ่บหลาย
แน่นอน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้านทำไมต้องทำเนี่ยป้านมัน ป้านคืออร่อย
อื
จะได้ไหม
ม อร่อยอร่อยแซ่บครับแซ่บ
อย่างน้อยมีคนจมแล้วกลางแรง
<laughs>
ต้องกินใจปริกใจได้แบบนี้
อื ม สุดยอดแบบจะบอกไผกันเลยทีเดียว
บอกไก่ไม่ได้กับพ่อลงมาต้องคน
อืม
<laughs>
<coughs> มากบ่หลอกเขา
จบครับ
ง่วงเขาเห็นไหม
จบจบลงเข้า
อืมมากหลายเพิ่ง
บ้านป้อมสามสิบถึงสามสิบมา เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบ
มา มาเจอสี่สิบ
เจ็ดสิบกับอยากล่างเลย <laughs> ร้อยร้อยจังหูกับ
อืม อยู่บ้านเจอแต่สามสิบแล้วกันครับ
<laughs> อืม
ไม่นี่เจอสี่สิบเข้าไป
สี่สิบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าถ้าบ้านเพื่อ ช่วยชื่อสี่สิบหมายควักป้อมสัก สัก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 ตน
อื
เต
ม
ตีตายมันป้อมก็เหยียกตนกวดเล็ก ทีนี้ก็เหยียกกวดมด กวดเล็กกวดน้อยใช่ไหมอืม มันป้อมแต่กวดเล็กน้อยเอาตอนนึงเอาตอนนึงจังหวะอืม
อืม ตอน
ตอนนึง อืมจริงปล่อย จะเจอเจอเราข้ามาตักตอนจริงร้อยไปไปไปเลย
เพิ่นถามหาขวดน้อยอืม อ่ะ พี่น้องที่เบิ้งแล้ว ได้ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเป็นไปได้ฝากกดแชร์ไปน้ำเห็นบ่
ได้ครับ
อ่ะลองเบาอันนี้เด้อ
ไปได้ครับ
สุดยอดแบบอย่าบอกไผกันเลยทีเดียวมาอยู่อีสานต้องร้องเบาอีสานมั้งเนาะ
อยู่ไม่กี่วันที่นี่ป้องอันนี้ <laughs> นี่เอาไม่ดิจำไม่ได้เลย
สุดยอดแบบอย่าบอกไผกันเลยทีเดียว
สุดยอด อย่าบอกใกล้ทีเดียว
นั่นแหละครับอ่ะฝากไว้น้ำครับแบบเคียงๆสตูดิโอ ซุปเปอร์ของซิกเลยครับเนี่ยคุณนะ อ่ะ
แน่นอนครับ
ไปแล้วครับ